แกงเผ็ดปลาดุก
มีกระเทียม แล้วก็ตำพริก อันนี้บักอึครับแม่ว่าสิแกงเผ็ดปลาดุก มีปลาดุก แกงปลาดุกใส่กับอึแบบเผ็ดเผ็ด
ใส่เส้นพร้อมใส่กะทิพร้อม ไทยแบบลาวๆต้องเผ็ดแบบลาวๆเลย แกงไทยเขาก็ใส่พริกแกง อันนี้แกงแบบลาวๆ ลาวๆเขาต้องใส่ปลาร้า
เป็นลูกดีขึ้นเนี่ย
ใส่ปลาร้า แขกไทยเขาบ่ใส่ปลาร้า
เขาบ่ใส่ดอกมีแต่น้ำปลา ผงชูรสเกลือเขาก็บ่ค่อยใส่เขาบ่มักเค็ม แต่ผู้หญิงกินเค็มจักหน่อยเขาเหยาะๆน้ำปลาใส่หน่อยหนึ่งเท่านั้น
แต่ว่าเรามักเค็ม
เป็นมาก
โอ้ยจักคือแต่นอกปุกเขาบ่มาแกงให้เบิ่งแหน่เนาะปุก
มากมันสิอยู่กับน้ำตาล ครัวไทย
เดือดจั่งเอาปลาดุกลงนะ ไข่แล้วก็ใส่วุ้นเส้นครับ ตะไคร้ลงไป เส้นต้องแช่น้ำก่อน แล้วก็มีกะทิพร้อม
ฟังสมว่าฟังเสียง
ถามมันเลยเด้อพอ
นะ
ร้าน
เห็นเขาเห็นอยู่ แกออกก็ใจสาวจะตัดขึ้น
ใส่ลูกโดดลงไปครับ
ตัวฟ้าครอบมันซุกเข้าไปใน บ่ได้เห็นติดสูง ตัวนี้มันใจรวยเอาใหม่ จำการ สองตัวนี่สูงต่ำต่ำกันละติดสูงก็ได้จักโต
แล้วก็ใส่อิหยังแบบผักอิหยังนะโหระพาบ่
โหระพา
โหระพาบานๆครับ บ่ค่อยงามปานใด
ได้อยู่เห็นเอาชิ้นได้อยู่ไป
ผักหอม
ตั้งแกออกกาว
ปลอดสารพิษก็บ่งาม
ตัดเลย กาวถ้าสุกออกไปก็สุกก็มีแนวอัน มันเป็นอันเกี่ยว อยู่ ก็จะติ๊กกับตัดได้
เอาใส่ครับต้นหอมแล้วหอมบัว
อ่า
น้ำปูกระเบื้องมันนะเอิ้น ก็พาไปตั้ง
เขาเอาเฮ็ดขึ้นเบิด
เอาลงไป
มันก็ใช้ปูนหน่อย
ปลาดุกจักโตเลยแม่
สาม
สาม ลูกสามตัวลงไปแล้วก็คนเลยครับ สูตรแม่บ่มีย้านคาว เดี๋ยวเราก็ใส่ตอนน้ำเย็นๆ คนเสยตุ้ย ครับปลาดุกโลละ60 บาท สามโต พอโลแม่ปลาดุกอยู่นี่ ครึ่งโล ครึ่งโลก็30 บาทครับ ถามสุกบ่แม่ที่นี่ ใช้ง่ายบ่นี่ บ่ใช้ง่ายสิปิดกล้องเลยนี่ รอให้มันสุกก่อนวะ
อืม ปลาดุก ปลาดุกมันสิสุกไว
อืม ครึ่งโลนี่ก็30 บาทครับ อาหารราคาประหยัดครับแต่บักอึแพงกว่า แต่บักอึได้ฝากมาจากพ่อใหญ่รองเมื่อคืน อิหยังแม่ชูรสน้ำปลา ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ ผงนัวครับ แม่ก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลลงไปอีกครับ อันนี้ลาวกึ่งไทยครับมื้อนี้ แล้วก็กะทิครับ แล้วก็วุ้นเส้นครับสุดท้าย คน หอมกะทิเอาที่นี่ กะทิปลาแดกน้ำตาลหอม ที่เป็นน้ำข้าวปุ้นได้บ่เนี่ย
อืม กินกับแกงก็ได้ กินได้ทุกอย่าง
เหนียวข้าวเจ้าให้แซ่บเลย
กินกับข้าวเจ้า
คือบ่บอกหุงข้าวเนาะ เดี๋ยวจะอุ่นกินตอนรอบหน้าตอนนี้กินข้าวเหนียวก่อนก็ได้
ไม่สิกินจางเนาะ มันนั่นน่ะคนบ่ จางไว้ว่าลูกว่าเข้ม
อย่ากินเค็มหลาย
แต่ว่ามันเผ็ดปานใดมันต้องกันตัวอยู่ แกงนี่มันเผ็ดเผ็ดเขาเอิ้นแกงเผ็ด
บ่ แกงนี้ต้องเน้นเผ็ดคุณแม่ว่า ตำพริกใส่อีก เติมความเผ็ด
แกงเขาเอิ้นแกงเผ็ด
สุดท้ายก็ใส่ผักลงไป
แกงเผ็ดปลาดุก สูตรพื้นบ้าน แต่ว่าสูตรพื้นบ้านเขาบ่ใส่ปลาร้า
ข้าวเจ้ามันร้อนโว้สุดยอด แต่บ่ได้หุงข้าวครับแม่บ่ได้บอกว่าสิเฮ็ดอาหารจั่งซี้ ข้าวเหนียวก่อนก็ได้ ใบมะกรูดบ่ใส่บ่แม่ คร้านหา โอ้
ใส่ ที่สามคนได้เลย นี่ก็ว่า
ใส่โหระพาก็พอแล้ว
หัวเราพาโอ้
นี่ครับสไตล์แม่ ง่ายๆ แล้วแซ่บ อิหยังก็ใส่
ไม่สุก โอเคที่สุดเลย
นัวๆพอแล้วบ่ต้องเค็ม ใส่โหระพาลงไปครับ กับหอมบัวต้นหอม หอม เติมรสลงไปด้วยน้ำปลาแดก
ทุกอย่าง แล้วก็
ปลาแดกกับกะทิครับมื้อนี้ แบบปลาไปเลยบ่ สุกแล้วคือจนเปื่อยแล้ว โอ้มีวุ้นเส้นนู้สุดยอดครับ
กับข้าวเหนียวก็ได้กับข้าวเจ้าก็ได้
อือฮึ ปิดฝา เรียบร้อยแล้วมัน เสร็จเรียบร้อยครับ แกงเผ็ดปลาดุกใส่บักอึใส่วุ้นเส้น
มันจะตับแก้วประกอบด้วยมัน